สวัสดีจ้ามินที่ดินรวยปังแปดสิบแปดเบอร์โทรพี่มินศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด สาม ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขายแปดสิบแปดวันนี้พี่มินพามาอัปเดตบ้านสวนของสิบสี หลังจากที่ฝนตก ฝนตกแดดออกเนี่ยก็คือมันผ่านไปแล้วฝนตกตะกี้เนี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็แดดออกแล้ว ใครที่สนใจที่ดินในแนว สวนเกษตรหรือในแนวบ้านภาคตากอากาศ บ้านสวนของสิบสีเนี่ยตอบโจทย์มากที่สุดก็คือเรามีน้ำเริ่มรอบเลยเนี่ยสีด้านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาด้านหน้าด้านหลังเรามีน้ำทำการเกษตรตลอดปี ใครที่สนใจที่ดินในแนว ปลูกสร้างอาคาร แนวสวนเกษตรก็ติดต่อพี่มิ้นมาได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวันนี้พี่มิ้นฝากขอบคุณมากสวัสดีจ้ะ